การเอาชนะความขี้เกียจและสร้างนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น และวินัยมาดู 5 วิธีในการเอาชนะความขี้เกียจและสร้างนิสัยที่ดี 1. เริ่มต้นด้วยเป้าหมายเล็กๆ ที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปอาจทำให้รู้สึกหนักใจ และหมดแรงใจเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นไปได้เช่นทำงาน 10 นาที หรือออกกำลังกาย 5 นาที เมื่อทำได้สำเร็จคุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะทำมากขึ้น
2 ใช้กฎ 5 วินาที 5 second rule.
กฎ 5 วินาทีของเมลโรเบิร์นเสนอว่าทันทีที่คุณรู้สึกว่าควรทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้นับถอยหลังจาก 5 และทำทันที โดยไม่ต้องรอให้ความคิดขี้เกียจเข้ามาแทรกแซง วิธีนี้ช่วยขจัดความลังเล และดึงคุณออกจากโหมดขี้เกียจ 3. แบ่งงานออกเป็นส่วนเล็กๆ เมื่อเผชิญกับงานใหญ่มันอาจทำให้คุณรู้สึกท้อใจแบ่งงานออกเป็นส่วนเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในระยะเวลาสั้นๆ จะช่วยลดความรู้สึกหนักใจ และทำให้คุณเริ่มทำได้ง่ายขึ้น 4. สร้างระบบรางวัลและบทลงโทษ กำหนดรางวัลเมื่อคุณทำสิ่งที่ควรทำสำเร็จ เช่นให้เวลาตัวเองดูหนังฟังเพลงหรือออกไปเที่ยว และหากไม่ได้ทำตามเป้าหมายก็อาจมีบทลงโทษที่สร้างแรงจูงใจให้คุณจริงจังกับการทำงานมากขึ้น 5. เปลี่ยนสภาพแวดล้อม บางครั้งความขี้เกียจเกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่สนับสนุนเปลี่ยนบรรยากาศ โดยการจัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือไปนั่งทำงานในที่เงียบสงบ และมีสมาธิเพื่อช่วยให้คุณหลุดพ้นจากการถ่วงเวลาหรือความขี้เกียจ